สวัสดีค่ะทุกคน มีกระล้มซอยตอนเช้าๆนะคะ ประมาณตีสามครึ่งก็ตีห้าครึ่งแล้วนะคะเอามาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะ หุ้นมัดรวมนะคะ หุ้นมัดรวม ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นแอดได้สามสี่เจ็ดแปดห้าสองสามสี่เจ็ดแปดห้าสองวิ่งรูดสามกับสี่นะคะ จากวินในตารางก็จะมีสามสองสองสามสองสี่สี่สองสี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่สี่ห้าห้าสี่เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะสามแปดแปดสามแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ จะเป็นตารางก็มีนะ ส่วนตัว เลขเบิ้ลก็จะมีศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์นะคะ อืมแบบนะหนึ่งสองสองสามสาม อ่ะส่วนตัวเจาะก็จะมีสามสองสองสามสองอ่าสี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่แล้วก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ ตัวเจาะนะคะ วันนี้ เจ็ดก็มาเยอะนะคะทุกคน เจ็ดหนึ่งสองสามสี่สามแต่ที่เน้นก็คือเน้นวิ่งรูดสามกับสี่นะคะทุกคนก็ลองตามดูเด้อเดี๋ยว วันนี้แอดมาแต่เช้านะคะ เพราะว่าทำมาสายก็ ทั้งเสียงรถทั้งเสียงคนนะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า